ดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสำหรับวันนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอถ้ำพรรณราอำเภอถ้ำพรรณราจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยกระผมพงศักดิ์บัวจันทร์รักษาราชการแทนพัฒนาการอำเภอถ้ำพรรณรานะครับ พร้อมด้วย ผู้เกี่ยวข้องก็คือ ประธานคณะทำงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของอำเภอถ้ำพรรณราซึ่งจะดำเนินการในเรื่องของการจัดทำสัญญาขอรับการสนับสนุนเงินทุนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีประเภทเงินทุน เงินอุดหนุนนะครับในส่วนของเงินอุดหนุนนั้นนะครับก็ ในส่วนอำเภอถ้ำพรรณราปีงบประมาณ 2567 นี้นะครับ ก็ขอรับการสนับสนุนในเรื่องของการมาฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการกลุ่มผ้าไทยสตรีอำเภอถ้ำพรรณรานะครับซึ่ง งบประมาณรวมจำนวนทั้งสิ้น 69,000 บาทถ้วนนะครับซึ่งทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครศรีธรรมราชแจ้งว่าให้ดำเนินการจัดทำสัญญาขอรับการสนับสนุนเงินกองทุนประเภทเงินอุดหนุนดังกล่าวให้แล้วเสร็จ และก็จะส่งจังหวัดภายในวันที่ 26 มกราคม 2567 นี้นะครับซึ่งในการดำเนินการในวันนี้ก็นำเรียนว่านะครับก็การดำเนินการครั้งนี้ก็เสร็จเรียบร้อย ส่วน การจัดส่งสัญญานั้นนะครับหลังจากจัดส่งสัญญาให้กับจังหวัดเรียบร้อยแล้วก็จังหวัดจะทำการโอนเงินนะครับในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2567 นี้นะครับ ซึ่ง รายละเอียดสาระสำคัญของสัญญานะครับก็จะมีผมพงศักดิ์บัวจันทร์รักษาราชการแทนพัฒนาการอำเภอถ้ำพรรณราเป็นผู้ให้ยืมนะครับแล้วก็ผู้ยืมก็เป็นคณะของคณะทำงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะครับก็ในโอกาสนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับในการดำเนินการจัดทำสัญญาในครั้งนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเงินอุดหนุนของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ซึ่งกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีกรมการพัฒนาชุมชน ได้ พิจารณาอนุมัติมาให้กับสตรีของอำเภอถ้ำพรรณรานั้นจะสามารถนำไปใช้ในการขับเคลื่อนการจัดตั้งและดำเนินงานกลุ่มผ้าไทยนะครับตามนโยบายผ้าไทยใส่ให้สนุกของกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยนะครับแล้วก็สามารถที่จะสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ให้มีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนต่อไปในโอกาสนี้ผมก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เกี่ยวข้องและก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ